ไม่รู้ว่าจะวิเคราะห์ ผลการวิเคราะห์จะออกมาแบบไหน
แต่คู่นี้มันแน่ ออกมาแล้วจ้า
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะผายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อพรวิชิตสิงห์สวายนาวาร่องน้ำแดงครับเรือดังเรือดีจากเมืองพิษณุโลกบวกกาฬสินธุ์ครับแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจะเป็นใครไม่ได้นอกจากสิงห์ปทุมครับสิงห์ลายจากเมืองปทุมธานีเรือดังเรือดีจากวัดฉางครับดูที่ว่าทนายโชคชัยสั่งการยังไงสั่งการยังไงในเมื่อสิงห์ปทุมร่องน้ำน้ำเงินจะเปิดหนีได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ดูก็ต่อไปพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาเที่ยวนี้หลวงพ่อสวัยจะแหล่ได้หรือเปล่าจะ ได้หรือเปล่าเจอใครไม่เจอสิงห์ปทุมฉลามร้ายฉลามร้ายหนุ่มหน้ามนต์คนปทุมธานีเมืองดอกบัวกอดคอเลยกอดคอจะแซงได้หรือไม่ได้
แซงได้หรือไม่ได้ตามสายตาร่องน้ำสีน้ำเงินในนามสิงห์ปทุมทนายโชคชัยอ่างแก้วบอกว่าไปแล้วเว้ยสิงห์ปทุมเริ่มจะพายแรงแซงหนีแล้วจ้า
เอาแล้วเว้ยสิงห์ปทุมทนายโชคชัยบอกว่าถ้าผายแบบนี้สบายสบายครับเพราะว่าพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาน่าจะหมดซะแล้วน่าจะหมดซะแล้วแล้วก็ปล่อยให้สิงห์ปทุมเนี่ยค่อยๆลากกระชากพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาเข้า
เป็น
ใช่อะ
ให้
ครับกรรมการยกธงน้ำเงินครับให้สิงห์ปทุมเป็นฝ่ายชนะ สิงห์ปทุมเป็นฝ่ายชนะครับท่าน
ได้ยินชื่อคนเล็กหนองนินแดงบอกหมดซะแล้วผมยังนึกในใจมาทำไมหมดไวจัง
หมดแล้ว
นั่น
ถ้าหมดแต่เช้าเลยแล้ว
ยัง
ผมเมื่อคืนไม่นอนยังไม่หมดเลยเนี่ย
ครับเปลี่ยนบรรยากาศครับ